สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมาขอรายงานผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดนครราชสีมาประจำเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ผลการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายของงบส่วนราชการ รายจ่ายประจำได้รับจัดสรร แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าสาม ล้านบาท เบิกจ่าย เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดจุดสามสี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสี่สาม ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ ยี่สิบสี่ ผลการใช้จ่าย เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่จุดศูนย์สาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าสาม ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ ยี่สิบสี่ รายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรร หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสามจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย เก้าร้อยสามสิบสองจุดหนึ่งห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดแปดศูนย์ ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ ยี่สิบสาม ผลการใช้จ่าย หนึ่งพันสามร้อยห้าจุดเจ็ดสอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ สามสิบสาม รายจ่ายภาพรวมได้รับจัดสรร หนึ่งหมื่นสามสิบสองจุดเก้าเก้า ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย แปดพันสามร้อยหกสิบสามจุดสี่เก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามหก ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ สิบห้า ผลการใช้จ่าย แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ ยี่สิบ ผลการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายเงินงบประมาณของงบจังหวัด รายจ่ายประจำได้รับจัดสรร สี่สิบเก้าจุดสองสี่ ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย สิบจุดสามสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบจุดเก้าเจ็ด ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ สามสิบสาม ผลการใช้จ่าย สิบสองจุดสี่ห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสองเก้า ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ สามสิบแปด รายจ่ายภาพรวมได้รับจัดสรร สามร้อยหกสิบสองจุดเก้าหก ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย สิบจุดสามสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สองจุดแปดห้า ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ สี่สิบเอ็ด ผลการใช้จ่าย สิบสองจุดสี่ห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามจุดสี่สาม ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ สี่สิบสาม ผลการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายเงินงบประมาณของกลุ่มจังหวัด รายจ่ายประจำได้รับจัดสรร สิบสองจุดหนึ่งสี่ ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย หนึ่งจุดหกแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบสามจุดแปดศูนย์ ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ แปด ผลการใช้จ่าย หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดสี่เก้า ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ เก้า รายจ่ายภาพรวมได้รับจัดสรร สามร้อยสิบสี่จุดห้าหนึ่ง ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย หนึ่งจุดหกแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดห้า สาม ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ สิบสอง ผลการใช้จ่าย หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดห้าหก ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ สิบสอง ผลการเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี ได้รับอนุมัติการกันเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสามจุดเก้าหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า คงเหลือ สี่ร้อยสามสิบแปดจุดห้าสี่ ล้านบาท ท่านสามารถติดตามข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมาตามช่องทางการติดต่อต่างๆตามนี้นะคะ กลุ่มงานระบบการคลังรวบรวมข้อมูลจากเว็บไซต์กรมบัญชีกลาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไป ขอบคุณค่ะ